สวัสดีครับผม ส้มเช้ง AC Power ครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน AC Power นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์กันโคลง AC Power Twin Arm และสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือกันโคลง AC Power Control Arm ด้านหน้า ที่ตั้งร้านของ AC Power เรานะครับหรือบริษัท AC Power ประเทศไทยจำกัดนะครับตั้งอยู่ที่ ใกล้ลาดหลุมแก้วบางบัวทองนะครับถ้าลูกค้าวิ่งถนนกาญจนาภิเษกวิ่งจากเซ็นทรัลนะครับตรงมุ่งสู่แยกสุพรรณนะครับพอถึงแยกสุพรรณนี้ให้ลูกค้าตรงข้ามสะพานมาทางบางปะอินนะครับประมาณสี่กิโลเมตรทางซ้ายมือลูกค้าจะเห็นโรงงานแลคตาซอยนะครับ ร้านผมจะเลยแลคตาซอยมาห้าสิบเมตรครับ สำหรับ AC Power เนี่ยเราเริ่มต้นจากทำอู่ซ่อมสิบล้อมาก่อนตั้งแต่รุ่นเตี่ยผมนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตกต้องมีสี่สิบกว่าปีถึงห้าสิบปีนะครับส่วนตัวผมเองมาบริหารงานเองแล้วก็ทำครบวงจรที่เป็นในรูปแบบของของผมเองในนามส้มเช้ง AC Power ของผมอยู่ประมาณสิบปีครับผม ทางร้าน AC Power ของเรานะครับอันดับแรกเลยที่มีแน่นอนคือหนึ่งในเรื่องของรับติดตั้งกันโคลง AC Power ทั้งหน้าและหลังนะครับรับแก้ไขปัญหาระบบช่วงล่างในรถที่เป็นรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี รถ เอ็ม พี วี รถกระบะ ที่เน้นที่ขับเคลื่อนล้อหลังคันแข็งเป็นหลักแล้วก็มีจำหน่ายโช๊คอัพ Profender นะครับซึ่งเราเป็น service center ของ Profender เราไม่ได้แค่จำหน่ายและติดตั้งโช๊คอัพ Profender แต่เรามีทั้งบริการซ่อมเซ็ตเฉพาะคันนะครับแล้วก็เรามีงานบริการตั้งศูนย์ล้อเรียบร้อยนะครับ รับแก้ไขระบบช่วงล่างวิเคราะห์ช่วงล่างสิ่งสำคัญคือรับเซ็ตช่วงล่างโดยตรงครับ แล้วก็เรายังมีในส่วนของกันชนเหล็ก Hamer นะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับปีกนกปรับองศาหรือ Upper Control Arm เรามีตั้งแต่ซันแล้วก็ปีกนก Profender ทั้งกลมและเหลี่ยมนะครับรวมไปถึงท่อไอเสีย เจ ที ซี สปริงค่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปริงจาก Profender สปริงโอแมนนะครับหรือสปริงโดบินสันนะครับสปริงคิงเรามีครบวงจรที่ร้านนะครับ ช่วงล่างที่ดีเอาง่ายๆคนขับขับสนุกคนนั่งนั่งสบาย เซ็ตรถยังไงเซ็ตแล้วให้คนขับรู้สึกว่าสนุกกับกับการขับขี่สนุกกับการเดินทางเซ็ตรถยังไงจะให้คนนั่งหรือผู้โดยสารที่ไปกับเรานั่งแล้วรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบาย ไม่เครียดในการเดินทางนะครับนั่นเรียกว่าช่วงล่างที่ดีครับลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ต้องการปรับเซ็ตช่วงล่างนะครับโจทย์แรกคำถามแรกคือหนึ่งรถอะไร สองลักษณะการใช้งานอย่างไร สามความต้องการของลูกค้าสี่คือปัญหาของรถที่เป็นอยู่ นะครับสี่ปัจจัยนี้นำมาคุยกัน ผมจะแนะนำให้ว่าลูกค้าควรเริ่มต้นจากไหนก่อน ลูกค้าที่เข้ามาที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปากต่อปากนะครับแล้วก็ดูผลงานผมใน YouTube บ้าง ติดตามผมใน Facebook บ้าง ในช่อง Facebook ก็เป็นช่องกันโคลง AC Power ที่เป็นแฟนเพจนะครับ ช่อง AC Power TwinArms ลูกค้าที่เข้ามาส่วนที่นี่ส่วนใหญ่เพราะการแนะนำของผมเป็นการแนะนำเฉพาะคันนะครับ การปรับเซตเฉพาะคัน การแนะนำเฉพาะคัน ความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านไม่เท่ากัน เอาความต้องการมาคุยกัน และงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้ ผมหาจุดที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแต่ละท่านแต่ละคันนะครับ จึงทำให้การรถแต่ละคันที่ปรับเซตออกไปนั้น จึงตอบโจทย์กับลักษณะการใช้งานของลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ครับผมครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ อันนี้เป็นเบอร์ตรงผมนะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์กดแชร์ที่ช่องเพจกันโคลง AC Power TwinArms นะครับ ช่อง YouTube AC Power TwinArms ครับผม แล้วก็อีเมลนะครับ ac power twinarm at gmail dot com ครับ แล้วก็เว็บไซต์ ac power thailand dot com ครับ